คิดว่าจังหวัดอุทัยธานีจะมีปัญหาเฉพาะพื้นราบก็คือภัยแล้งขึ้นไปบนพื้นที่สูงยอดเขาสะแกกรังก็มีปัญหาเช่นกันครับ จู่โจมจังหวัดอุทัยธานีก็ผมอยู่ที่วัดสังกัดรัตนคีรีตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีมาดูโครงการพัฒนาเขาสะแกกรังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาวัฒนธรรมด้วยเงินจำนวนกว่า39 ล้านบาทครับในอัธเดช ปลังกมลกรรมการผู้จัดการบริษัท 2456 เจริญการช่างจำกัดบอกว่าได้รับการว่าจ้างให้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ภายในวัดสังกัดรัตนคีรีตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2561 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2562 ระหว่างที่ดำเนินการก่อสร้างทางผู้ว่าจ้างก็ขอให้บริษัทแก้ไขแบบเรื่อยมาให้แก้ไขทั้งหมด 4 ครั้งครับและขยายเวลาไปถึงวันที่ 4 เมษายน 2562
ครั้งสุดท้ายก็เดือนมกรา
แบบมันแก้ไขล่าสุดวันที่ 15 มกราคมปี 63 เลยเวลาหมดสัญญาตั้งแต่ 4 เมษายน 62 ไง มันก็เลยมาเกือบปีอะ
นี่ฮะเนี่ยแก้ไขครั้งสุดท้าย
เนี่ยครับพี่ 15 มกราคม 2563 เนี่ยครับ
งงไหมล่ะครับผมก็งงสั่งให้แก้ไขครั้งสุดท้าย 15 มกราคม 2563 แต่ไม่ขยายเวลาให้ทำงานเท่ากับว่าเลยเวลาส่งงานมาแล้วเป็นปีบริษัทก็ต้องเสียค่าปรับนะสิครับ
วันละ3,900ตอนนี้โดนไปล้านกว่าบาทแล้วครับ
3,900 ตั้งแต่วันที่สิ้นสุดสัญญา
สิ้นสุดสัญญาวันเดือนปี62
ของปี 62
ตั้งแต่วันที่ 4
ถึงวันนี้ก็เสียค่าปรับเป็นล้านแล้วล่ะครับแต่ทางบริษัทก็ยอมจ่ายกระทั่งวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเองครับมีหนังสือแจ้งยกเลิกงานครับ
สุดท้ายก็จังหวัดก็ เหมือนกับ มาออกหนังสือยกเลิก งานเรากระทันหันโดยที่แบบว่าไม่ได้แจ้งอะไรให้เราทราบล่วงหน้ามาก่อน
เสียค่าปรับก็ยอมจ่ายสั่งให้แก้ไขงานก็ยอมเพราะมีความสุขที่ได้ทำงานถวายวัดสังกัดรัตนคีรีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนสุดท้ายถูกเลิกจ้างครับ ช่วงถามแรงตอบแรงไหนลองอธิบายให้ฟังสิงานก่อสร้างบนเขาสะแกกรังยากง่ายเพียงใดออกแบบแก้ไข4 ครั้งได้อย่างไรจึงทำให้เลยเวลาส่งมอบงานครับนายอัธเดช ปลังกมลบอกว่า 1 เรื่องก้อนหินขนาดใหญ่
ใช่ครับ
ทอยออกให้มันเล็กลงเล็กลงใช้เวลานานไหมฮะ
1 ปีครับ
1 ปีก็จะใกล้จะหมดสัญญาแล้ว
มันหมดสัญญาไปแล้ว
หมดสัญญาไปแล้วด้วย
ครับ
2 เรื่องฮวงจุ้ยถังปฏิกูลกับศาลเจ้าแม่กวนอิม
อันนี้ถังห้องส้วม
ห้องส้วมที่เก็บ
ครับ อันนี้คือว่า
สิ่งปฏิกูล
ตอนนี้ผมมีปัญหากับโรงเจ เขาบอกศาลเจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ตรงนั้นชาวบ้านแถวนี้เขาร้องเรียน
นี่ฮะ ว่าอันนี้มาตรงนี้
ตรงกับตรงนี้เขาเมื่อก่อนมันไม่มีครับมันอยู่ตรงนู้น อันนี้เขาแก้ไขแบบมาอีกทีนึง
3 เรื่องบานหน้าต่างกลายเป็นบานประตูและก็หายไป
อ๋อโดนผู้รับเหมาถอดไปครับ
ผู้เหนาอื่น
ผู้รับเหมาที่เคยทำที่นี่ฮะ ทำกับผมเนี่ยแหละแล้วก็ถอดไป แล้วผมก็ไปแจ้งความแล้วว่าไม่ใช่คนของบริษัท แล้วก็รายงานให้ทางผู้ใหญ่ทางจังหวัดทราบเขาบอกแค่รับรู้เฉย
กราบวิงวอนพ่อเมืองอุทัยธานีเห็นใจเจตนาบริสุทธิ์ช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการด้วยนะครับ เฮเฮฮาฮาปานนากะป๋าแหงมจังหวัดอุทัยธานีเป็นเมืองปิดย่ำค่ำ 2-3 ทุ่มก็เงียบสนิทแล้วล่ะครับชาวบ้านหลายคนดีใจที่ทีมงานป๋าแหงมแวะมาจะได้เป็นเมืองเปิดสักทีให้ทุกคนรู้จักโอกาสหน้านะครับจะพาเที่ยวตัวเมืองเทศบาลเมืองอุทัยธานีเมืองที่ได้ชื่อว่าไม่มีสี่แยกแล้วไม่มีสี่แยกมีอะไรมาแทนครับพาไปทานขนมจีนทำสดที่มีอายุเก่าแก่กว่า100 ปียังคงทำอยู่ครับพาไปดูการทำมีดโบราณพร้อมเกร็ดเล็กๆน้อยๆสาระมากมายเกี่ยวกับมีดสร้างภาพพจน์ที่ดีให้แก่เมืองอุทัยธานีที่กับผมเริ่มหลงรักแล้วล่ะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกะปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน